ตลกมาก เจ๊เกิดมาแถวแถว ห้องเปียโนใช่ไหม และเจ๊ก็เห็นแดงสองคนยืนคุยกันแลกโลกัน เจ๊ก็เลยไม่พรวดเข้าไปก็คือแอบฟังอยู่ เขาก็บอกว่าเฮ้ยเธอเธอ cooldown ยังอ่ะเราเป็นระเบิดนะเฮ้ยเธอพอ cooldown เสร็จแล้วอ่ะเธอส่งมาให้เราได้เลยนะ คุณน่ารักมากเป็นแดงที่น่ารักมาก แล้วหลังจากนั้นไม่นานอดหลังจากนั้นไม่นานอ่ะไฟมันก็ดับเจ๊ก็เลยไปแอบอยู่ที่ห้องปั่นไฟเพื่อรออีแดงสองคนมาฆ่า แล้วฉันอ่ะเป็นนายอำเภอไงฉันบอกโลได้เพราะว่าไม่น่ามีสมรู้ <laughs> แล้วแดงก็มาจริงๆแต่ กูยิงพลาดไปโดนอีเบอร์เก้าอีเค้กฟอร์มและอีเค้กฟอร์มมันน่าจะเป็นเหลืองอะทุกคน เบอร์ที่เป็นแดงสองคนที่น้องเขาซุบซิบกันก็คือเบอร์สี่กับเบอร์ห้า
เบอร์อะไรนะคะป๊อปแป๊กไม่ได้ยิน
หนูไม่ได้เป็นแดง
เบอร์อะไรนะคะ
สี่ครับ
หนูไม่ได้
สี่กับ
เบอร์สี่กับ
เป็นแดง
ห้า
เบอร์ห้า
สี่กับห้าโอเค
หนูไม่ได้เป็นแดงค่ะ
อันนี้คือ
หนูคุยทำทรงไปค่ะ
หนูลูก แล้วที่เขาระเบิดตายอ่ะนะเขาน่าจะส่งให้หนูไม่ได้นะ
หนูเป็นหนู
เออคิดเหมือนกัน
หนูทำทรงเป็นแดงค่ะจริงๆหนูไม่ได้เป็นแดงค่ะ
อ๋อหนูทำทรงเหรอโอเค
ใช่ค่ะ
พี่อาจจะค่ะ
งั้น วิธีทายนะเบอร์เก้าเบอร์เก้านี่ใช่ฟ้าใสหรือเปล่า
พี่อาจจะได้สารมาผิดเอง
ให้ทายให้ทาย
ฉันเสียดายอ่ะฉันอุตส่าห์จิตวิทยานะเนี่ย
หนู ทำทรง
โป๊ะเองอ่ะเบอร์สี่อ่ะ
มึงเขาน่ารักมากแล้วเขาพูดกันโจ่งแจ้งมากเฮ้ยเธอเราเป็นดอกไม้ไฟนะเธอคูลดาวน์เสร็จหรือยังอะส่งให้เรา
เอ้ย
โอ้ยเหี้ย
เอ็นดูไม่ไหวแล้ว
ฉันว่าดาวเป็นล่องหนหรือเปล่า
ผม
เออ
หนู
อาจจะ
อยาก
หนู
อ่ะ
ได้
เป็น
คือ
ผมอยากกินโซ
จริงๆแล้วหนูเป็นปลาใสค่ะหนูไม่ได้เป็นแดงอะไรไหลโซ่เลยค่ะให้โอกาสหนู
อ๋อโอเคโอ
ตอนแรก
เถอะค่ะ
เคเจ๊ขอโทษ
โซ
ตอนแรกฉันจะไม่เชื่อเธอแล้วนะเจ๊ข้าวแต่ดูจากเล่าน่าจะเรื่องจริง